สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณน้อง
สวัสดีค่ะคุณพี่
ก็ถึงแม้จะสภาวะเศรษฐกิจ
ค่ะ
จะถูกรุมเร้า
อือฮึ
การเมืองภายในประเทศที่ร้อนแรง
ค่ะ
นะคะ ก็หลายๆคนก็บอกว่ามันจะเป็นอะไรที่กดทับเศรษฐกิจและธุรกิจ
จะยิ่งไปซ้ำเติม
ซ้ำเติมเข้าไปอีกโควิดก็ยังไม่ได้เห็นสัญญาณเหมือนกันถึงแม้ว่าเราจะควบคุมได้
อือฮึอืม ค่ะอือฮึ
แต่ทุกคนก็ฝากความหวังไว้ว่าวัคซีน
ค่ะ จะมาปีหน้า
จะมาปีหน้า
แต่เราก็ต้องการ์ดอย่าตก
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะพูดในรายการปุ่นหน่อยปล่อยข่าว
อือฮึ
แล้วก็ช่วงที่สองก็คือช่วงของการเปิดประตูดูแคมเปญ
ค่ะ ค่ะ
ก็แคมเปญอ่าจะเป็นแคมเปญของบริษัทไหนยังไงก็คอยติดตามอ่ะเรามาไล่เรียงถึงปัญหา
ค่ะ
อ่าการปรับตัวของอ่าผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ ที่บอกว่าคุณน้องอย่างอย่างตลอดระยะถึงสัปดาห์ได้อย่าง
ค่ะ ค่ะ
การการเมืองที่เดินเดินกันอยู่ตรงนี้
ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ
ได้เนาะ
ค่ะ
ก็ทุกคนก็บอกว่าโอ้โหเรายังหวั่นๆกับโควิดอยู่
อือฮึ
ก็ช่วงนี้ก็เป็นเรื่องของระหว่างที่จะเปิดให้ต่างต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยว
อืม อืม
ในเมืองไทย
ค่ะ
ก็มาเจอการเมืองอีก มันจะเป็นอะไรที่มันจะซ้ำเติมหรือเปล่าเพราะว่าพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวนี่ก็เป็นรายได้หลักของของประเทศเราเหมือนกัน
ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ อือฮึ
นะคะ อันนี้ก็ก็กังวลกัน
อืม
ก็หวังว่าจะมีทางออก
ค่ะ
ให้กับประเทศชาติอันนี้ในส่วนของผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นเวทีไหนล่าสุดก็ศูนย์ข้อมูลอสังหาเขาก็มีการจัดทุกคนก็พูดไปเสียงเสียงเดียวกันเลย
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ว่านี่คือปัญหาที่ที่เราจะเผชิญ
อือฮึ
นะคะแต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นแม้แต่แม้จะเกิดวิกฤต
ค่ะ
โอกาสในการทำธุรกิจก็ยังมีอยู่ มันก็เป็นการทดสอบ
ค่ะ อือฮึ
ภูมิของผู้ประกอบการเหมือนกัน
ค่ะ
ซึ่งก็บอกว่าธุรกิจจะจะจะรอดได้เนี่ยก็ต้องมีความยืดหยุ่น
อือฮึ
ยืดหยุ่นในที่นี้ก็คือว่าการทำงาน
ค่ะ
อย่างเช่นการเปิดตัวโครงการเนี่ย
อือฮึ
แม้ ต้องต้องหาให้เจอหาตลาดให้เจอ
ค่ะ อือฮึ
ทาวน์เฮาส์ทาวน์เฮาส์มีโอกาสบ้านแฝดก็มีโอกาสบ้านแฝดจะเกิดขึ้นได้เนี่ยต้องอยู่ในทำเลที่คนไปซื้อบ้านเดี่ยวไม่ได้
อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะเป็นเป็นโอกาสเป็นช่องว่างของของลงทุน
เป็นอ่าเป็นทางเลือกที่สองอืมค่ะ
ใช่ใช่แต่ก็ตลาดตรงตรงบ้านแฝดเนี่ยก็ก็สำคัญ
อือฮึ
นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งในการทำโครงการเนี่ยโครงการอย่าง สามสิบสี่สิบ ไร่เนี่ยถ้าทำบ้านเดี่ยวทั้งหมดเนี่ยความเสี่ยงก็มีเป็นเป็นไปได้ไหมว่า
ค่ะ
จะมีเป็น
Mixed product อืม
mix product แต่การ mix product จะทำยังไงก็คืออย่างอย่างสมมติว่าความรู้สึกของคนฉันอยู่บ้านเดี่ยว
อืม ค่ะ
หรูๆแล้วเนี่ยฉันจะต้องมาอยู่กับทาวน์เฮาส์
อืม อือฮึ
หรืออยู่กับทาวน์โฮมมันจะทำให้ความรู้สึก
อืม มีการ
เปรียบเทียบแบ่งแยกกันหรือเปล่า
แบ่งแยก อะฮะค่ะอืม
อันเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับ ผู้ประกอบการโครงการว่าจะมีการ
จัดสรรยังไง
จัดสรรยังไงแบ่งเฟสกันยังไง
อืม อือฮึ
นะคะแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกจะต้องทำยังไง
แยกไหมอืม
แยกแยกด้วยใช่ไหมคะแต่ทุกคนก็บอกว่าภายใต้วิกฤตเศรษฐกิจที่มันเกิดขึ้นอย่างเนี้ยการผงกหัวขึ้นของตลาดอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่ไม่เอา supply ตุ้มเข้าไปใหม่หมดเนี่ยแล้วทุกอย่างมันมันจะค่อยๆ
อืมค่ะ
absorb กันไปเนี่ยก็ใช้เวลา
อืม
สามถึงสี่ ปีทีเดียวอันนี้ก็คือคือฝากฝั่งที่ผู้ประกอบการเขาเขา
ค่ะ อือฮึ
พูดถึงแล้วแล้วเราสรุปมาให้ฟังแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นในเรื่องของตลาดท่องเที่ยวเองการลงทุนเองก็มีการลงทุนอย่างของน้องชาญอิสระใช่ไหม
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ก็มีการปรับแผนมีการเขย่าแผนเหมือนกัน
ค่ะ อืมอืม
อ่ะ ยังไงบ้าง
ก็เดิมเนี่ย ปีนี้ชัยสละเขามีแผนที่จะพัฒนาทั้งหมดอ่ะสามโครงการ
จ้ะ
แต่ด้วยเอ่อวิกฤตโควิด
อือฮึ ค่ะ
นะ มันยังก็ถึงแม้ว่าอย่างที่พี่ปุ่นว่าอ่าจะคลี่คลายแล้ว
อืม จ้ะ
เราสามารถยกระดับตัวเองได้
อืม
เป็นอันดับหนึ่งของโลก
ค่ะ
แต่ว่าอย่างที่บอกกาดเราอย่าตก
อือฮึ
มันคือมันเรียกว่ามันยังมีผลกระทบอยู่อะ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวก็ยังไม่มา
อืม
ดีมานก็เฉพาะในคนคนไทยอย่างเดียวมันก็ยังไม่เยอะเพราะว่าอารมณ์การซื้อมันก็ยังไม่ได้
อารมณ์การ อือฮึ
เขาก็เลยปรับลดเหลือแค่โครงการเดียว
ค่ะ
นะคะ คือเป็นที่ดินที่หัวหินเลย
อืม
ตรงเขาตะเกียบ
ค่ะ
นะคะ ก็แปลงนี้ซื้อมาตั้งแต่ประมาณปีสี่สองเอ้ยขอโทษค่ะปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ปีหก หกสิบสองอือฮึ
นะคะ ก็คือเป็นที่ดินประมาณห้าไร่นะคะจะพัฒนาเป็นคอนโดมิเนียมตากอากาศสูงประมาณสี่ชั้นจำนวนประมาณ
อืม
สี่ถึงห้า อาคาร
อืม
นะคะ ราคาเริ่มต้นอาจจะอยู่ที่ประมาณ แสนเจ็ดหมื่น หรืออาจจะต่ำกว่านั้นนะคะหรือเริ่มต้นที่ประมาณ ห้า ล้านถึง ห้าสิบ ล้านบาท แต่คือตอนนี้เรียกว่าอยู่ในระหว่างกับการปรับราคาปรับไปปรับมาอยู่นะคะแต่ว่าเดิมเนี่ยแผนนะเขาจะเปิดไตรไตรมาสสามใช่ไหม
อืม
แต่ว่านี่ก็เลื่อนมาเปิดโค้งสุดท้ายประมาณเดือนพฤศจิกายนเนี่ยค่ะ
อืม
จะเป็นรอบ
ค่ะ
วี วี ไอ พี ก่อน
อืม
นะคะ ซึ่งก็ต้องจับตาดูว่าราคาเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ว่าล่าสุดนะคะในเรื่องของปรับกลยุทธ์การตลาดเนี่ย
อืม
ของหลายๆค่ายจะเหมือนเหมือนกันนะพี่ ถ้าในในรูปแบบของคอนโดอ่ะ
ค่ะ อืม
จะมีการแบ่งขายยกล็อต
เป็นล็อต
ใช่แต่นี่เขาก็เป็นเป็นขาย
อืม
big lot เหมือนกัน แต่ว่านอกจากขายผ่านเอเจนซี่แล้ว
ค่ะ อืม
ที่เอาไปขายให้ต่างชาติโดยเฉพาะจีน
ค่ะ
ในราคาพิเศษ
อืม
ก็ยังมีแบ่งขายยกล็อตให้กับเศรษฐีไทยด้วยนะกลุ่ม
ค่ะ
Family อ่ะบางคนแบบซื้อ big lot เขาก็มีเขาก็ยังมี
เป็น asset ให้กับครอบครัว
ใช
อื่ม
แต่ว่าเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการเจรจาอยู่ว่าล่าสุดก็มีสนใจโปรเจกต์ที่ชะอำ
ค่ะ อืม
คือเขาไม่ได้บอกตรงๆหรอก แต่ว่าหนูก็อำหนูก็แบบ
อำเอา
เรียกว่าโยนหินถามทางอ่ะ
อ๋อ
เขาก็หัวเราะผู้บริหารก็หัวเราะก็เราคิดว่าน่าจะใช่เพราะ
ตาม ตาม ตามตามหลักของการทำงานของเรา
ใช่
อ่าหัวเราะและก็ไม่พูดก็ถือว่าเป็นคำตอบ
ใช่ เราก็โยนหินถามทางไว้ก่อน ก็ที่ตอนนี้ก็มีสนใจประมาณ หกถึงเจ็ด ยูนิตนะคะมูลค่าประมาณ
อืม
สองร้อยถึงสามร้อย ล้านบาทเลย
ค่ะ
นั่นนี่ก็คือเป็นความคืบหน้าของใช้แล้วก็ไม่อันนี้เราไม่นับถึงแคมเปญทั่วไปที่เขาจัดด้วยนะ
จ้ะ
อืมซึ่งซึ่งเราก็พูดไปก่อนหน้านั้นแล้ว
อือฮึ
นะคะอืมแล้วก็ในส่วนของสิงห์เอสเตทพี่สิงห์เอสเตทก็จะหันมารุกตลาดอ่าแนวราบมากขึ้น แต่ก็ยังเป็น
จ้ะ
luxury อยู่นะ
อืม
จากเดิมที่เขาเปิดตัวสันติบุรี The Residences นะคะ
อืม
ที่เป็นระดับ ultra luxury นะคะราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านถึง สามร้อย กว่าล้านไป
จ้ะ
นะคะ ปีหน้าก็จะรุกตลาด ประมาณต่ำกว่า
ต่ำกว่าร้อยห้าสิบ
ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็อยู่ที่ประมาณ ร้อย ล้าน ร้อย ล้าน ก็ยังยังยังรุกอยู่แต่ว่าคือตอนนี้มีที่ดินรองรับละประมาณ
ค่ะ อืม
สองสาม แปลง คือโซนตะวันตกกับโซนตะวันออกของกรุงเทพ
ค่ะ อืม อืม
แต่ว่าตอนนี้อยู่ในวันพิจารณาคือยังพูดอะไรมากไม่ได้
จ้ะ
ก็อุบอุบไว้ก่อนก็เราก็ต้องจับตาดูนะคะ
อืม ค่ะ
อืม
อันนี้ก็คือฝากฝั่งของผู้ประกอบการในการอ่าปรับตัว
ค่ะ ค่ะ
ในการทำยังไงหาช่องว่างของตลาด
ค่ะ
นะคะอ่ะ
อืม
ในส่วนของช่วงแรกหมดเราก็เข้าสู่ช่วงที่สองก็คือช่วง
ค่ะ
เปิดประตูดูแคมเปญ อย่างที่บอกกันไว้ว่า
ค่ะ ค่ะ
น้องจะพาไปหัวหิน
ค่ะก็คือที่ผ่านมาเราเปิดประตูดูแคมเปญใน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 กรุงเทพแล้วก็หัวเมืองท่องเที่ยวใหญ่ๆนะคะ
อืม ในกรุงเทพซะเยอะ อืม จ้ะ
ของบางค่ายเขาอะ
อืม
แต่วันนี้นี่คือเป็นรายเล็ก
อืม
แต่ก็ถือว่ามีประสบการณ์ในการทำอสังหามาเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ก็คือของ One Place Estate นะคะ
อืม
ผู้พัฒนาโครงการคาราเพสหัวหินเขาเต่า
ค่ะ
นะคะ ก็ ที่เขาพัฒนาในรูปแบบของคอนโดมิเนียมนั่นแหละ ล่าสุดก็นำโครงการคาราเพสเนี่ยมาจัดแคมเปญพิเศษนะคะ ในส่วนของโซนที่พักอาศัย
ค่ะ
นะคะ คือลูกค้าที่สนใจซื้อวันนี้ รับส่วนลดทันทีเลยนะคะหนึ่งล้านบาท
อืม ค่ะ
นะคะ ผ่อนดาวเบาๆเพียงเดือนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมฟรีเฟอร์นิเจอร์ ฟรีโอนกรรมสิทธิ์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็สามารถเข้าอยู่ได้ปลายปีนี้เลยนะคะ
อืม
พิเศษสุดนะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิก The One นะคะ
อืมค่ะ
รับสิทธิประโยชน์เพิ่มอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรับฟรีคะแนนนะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้า คะแนนเมื่อเข้าชมโครงการแล้วก็สิทธิ์จองห้องชุดโครงการเพียงใช้คะแนน The One จำนวน สามพัน คะแนน พร้อมเงินจอง ห้าพัน บาท จากปกติ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ
ค่ะ
ซึ่ง นอกจากนี้นะคะสมาชิก The One เนี่ยยังมีโอกาสรับคะแนนเพิ่มอีกรวมกว่า หนึ่งแสน คะแนนนะคะ เมื่อทำตามเงื่อนไข สาม ข้อนี้ คือรับ หนึ่งหมื่น คะแนนเมื่อจองห้องชุดสำเร็จ ข้อที่สองคือรับคะแนนสูงสุด สี่หมื่น คะแนน เมื่อทำสัญญาจะซื้อจะขายสำเร็จนะคะ โดยแบ่งลำดับการรับคะแนนเนี่ยตามราคาห้องชุดนะคะ ได้แก่ สองหมื่น คะแนนสำหรับห้องราคาไม่เกิน สี่ ล้านบาท
อืม
สามหมื่น คะแนนสำหรับห้องราคา สี่ถึงหก ล้านบาท แล้วก็ สี่หมื่น คะแนนสำหรับห้องราคา หก ล้านบาทขึ้นไปนะคะ ส่วนข้อสุดท้ายคือรับเพิ่มอีก ห้าหมื่น คะแนน เมื่อชำระเงินดาวครบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาห้องชุดภายในระยะเวลา หนึ่ง เดือน หลังจากทำการจองตามเงื่อนไขโครงการ ซึ่งสมาชิกที่สนใจกิจกรรมพวกนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อที่สำนักงานขายเขาได้นะคะ ซึ่ง สัญญาจะซื้อจะขายเนี่ยจะเริ่มดำเนินการคือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมเป็นต้นมาแล้ว
อืม ค่ะ
จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม
อืมก็สิ้นปี
สิ้นปีนี้เลยเขาให้เวลายังมีเวลาอีก
ค่ะ
ประมาณ
อันนี้
สองเดือนกว่าๆ
ค่ะอันนี้ก็แคมเปญของฝากฝั่งเอกชนที่เขามีการออกมากระตุ้นกำลังซื้ออ่าในการขายสินค้าของเขาแต่ขอฝากไว้นิดนึงว่าสิ่งที่จะต้องจับตาดูว่ารัฐบาลจะมีให้ของขวัญปีใหม่สำหรับคนซื้ออสังหาขยายด้วยการขยาย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม
ระยะเวลาการลดจำนองและการจดทะเบียนการโอนหรือเปล่านะคะเพราะว่าต่ำกว่าสามล้านจะสิ้นสุดในเดือนธันวาคมนี้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ อืม ภาคเอกชนหลายค่ายอยากให้ต่อนะ
อยากให้ต่อใช่ไหมคะอืมอย่างน้อยต่อไปอีกสักหกเดือนเป็นระยะสั้นต่อลมหายใจแล้วก็รวมทั้งขยายเพดานเพิ่ม
อยากให้ต่ออืม ต่อลมหายใจอีกหน่อย ค่ะ อืม
สามถึงห้า ล้านบาทอันนี้ก็ก็ต้องรอดูว่า
ค่ะใช่ แต่บางค่ายก็บอกอยากให้ขยายไปทุก segment เลยแต่ว่าเงื่อนไขจะเป็นยังไงก็รัฐบาลก็ไปจัดสรรเอาดู
ทุก segment เลย จัด จัดสรรเอาดูนะคะก็แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ต้องจับตาดูกับนโยบายตรงจุดนี้ว่า
ค่ะ ค่ะ
รัฐบาลโดยกระทรวงการคลังนะ
ค่ะ
ที่โดยโดยส่วนใหญ่ออกออกมาตรการพวกนี้มาก็ต้องจับตาดูว่าจะมีอะไรออกมาพลิกฟื้นภาคธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ซึ่งเป็นธุรกิจ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
real sector ใหญ่ในการช่วยผลักดันและขับเคลื่อนเศรษฐกิจและธุรกิจภายในประเทศอ่ะวันนี้เราสองคน
ค่ะ ค่ะ
ปุ่นหน่อยปล่อยข่าวขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ